สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมา มาทำอะไรครับผม เปิดแพ็คลีกเอิงฝรั่งเศสแม่งตัวซ้ำอย่างเยอะนะ ดูดิทุกคน ตอนแรกผมเปิดแค่นิดหน่อยอ่ะพันตามคลิปอ่ะ ตอนแรกเปิดตามคลิปแล้วก็มาเปิดหลังแบบนอกรอบอีกห้าร้อยแม่งก็โอ้โหตัวซ้ำยับยับเลยนะฮะ ตัวซ้ำอย่างเยอะ เทรดได้สามเทรดได้สามครั้งอ่ะนะ อื้อหือ มาเราช่วงนี้ก็ลีกเอิงนะฮะลีกเอิงมาแล้วก็ต้องก็ต้องก็ต้องปารีสสินะ เทรดปารีสดีกว่าวะ full team ปารีสดีกว่า full team ปารีสนะฮะเปเชแต่ผมเนมาเอ็มบัปเป้คาวานี่ต้องมาก่อนละ base player ก็เถอะ ถึงจะเป็น base player ก็เถอะก็ต้องเอาละนะผมไหนวะปารีสอยู่ไหนวะอยู่นี่ไงนะฮะไปสามคนนะฮะสามคนสามคนเอาเนมาก่อนเลยยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วเนมาปัปเป้คาวานี่นะฮะสามคนนี้เทรดเรียบร้อยเนมานะฮะคือมันซ้ำเยอะมากๆอะแบบมันมันไม่คุ้มอะเอาจริงนะคือเก็บไว้มันก็อ่ะเก็บไว้สี่ตัวเงี้ยมันก็มันใช้งานไม่ได้มันใช้ได้ทีละตัวใช่ไหมล่ะมันก็ใช้ใช้ได้ทีละตัวสู้เอาไปเทรดเอาตัวอื่นดีกว่าปะมันมาอย่างเงี้ยมันไม่ไม่คุ้มเอาซะเลยปะเป็นอะไรที่เกลือจัดๆเลยนะเกลือสุดๆไปเลยอะนะฮะแต่ก็ดวงแม่งโคตรเชี่ยคือดวงผมโคตรเชี่ยเลยอะนะได้มาเจ็ดตัวนะครับผมมาคนที่สองน่าจะเป็นเอ็มบัปเป้แหละนะฮะเทรดเทรดวันนี้ไม่ได้ทำคลิปเทรดนานและนานมากแล้วนะฮะส่วนคนก็ก็มีนะคนที่ยังเทรดไม่เป็นแบบแบบมือใหม่อย่างเงี้ยยังเทรดไม่ได้ก็คือการเทรดก็คือนักเตะเวอร์ชั่นเดียวกันถ้าเป็น feature ก็ต้องเป็น feature ที่มาในอาทิตย์เดียวกันเท่านั้นถึงจะเปิดแบบเฮ้ยถึงถึงจะเทรดได้นะต้องได้สามตัวนะสามตัวเทรดได้หนึ่งนะผมถ้าเป็น feature ก็ต้องเป็นแบบ feature ที่มาที่เดียวกันอะต้องเป็นรูปเหมือนกันเป๊ะๆอย่างเงี้ยนะนะครับผมต้องเป็นสามตัวแล้วก็เทรดนะถ้าเป็น iconic ก็ <laughs> ก็ก็เบคแฮม iconic สามตัวอย่างเงี้ยตำนานก็ตำนานเบคแฮมสามตัวต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกันนะแบบรูปรูปปกอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะฮะถ้าเป็น base player ก็ก็สามตัวเหมือนกัน <laughs> นะแต่เทรดแล้วก็จะได้ base player นะได้ base player แต่เราก็เลือกได้อะว่าเราจะได้ตัวไหนนะฮะอันนี้เราเลือกเลือกได้เลยนะผมบางคนไม่เอาดู <laughs> เอาดูสามตัวมาเทรดถามว่าเทรดได้ไหมได้แต่ต้องเหมือนกันนะ ไม่อันนึงเป็น base player อีกอันเป็น feature feature แต่แต่ก็ <laughs> นะมันก็ไม่ได้อะนะผม นะถึงจะเป็นโดก็เถอะแต่มันก็คนละเวอร์ชันนะมันก็เทรดไม่ได้นะทุกคนผมเจอบ่อยเหมือนกันนะพี่ทำไมเทรดไม่ได้มันก็ดูซิมันคนละเวอร์ชันน่ะ <laughs> นี่ก็คนนะจริงๆนะโอเคข่าววันนี้ครับผม เรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับการเทรดนะฮะ มีคนถามมาเยอะการเทรดเนี่ยนะผม นะยังไงวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะผมเทรดนักเตะทิ้ง ไม่เทรดก็ได้ไหมก็ได้นะแต่ก็เปลืองเปลืองที่เก็บนักเตะเปล่าๆก็เทรดทิ้งไปเลยนะผมโอเคนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.